ถ้าคุณกำลังมองหารถ suv คู่ใจสักหนึ่งคันมาพร้อมกับสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและดีไซน์ที่เรียกได้ว่าสปอร์ตที่สำคัญยังเป็นรุ่นยอดนิยมต้องคันนี้เลยกับเจ้า Honda CR-V สองจุดสี่ E ขับ สอง รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับสีขาวบอกเลยว่าสีนี้ยอดนิยมมากๆ และหายากมากๆค่ะทุกคนคะตอนนี้มาอยู่ที่โตโต้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูกับดีไซน์ของเขานะ
มาดูกับดีไซน์ของเขานะ
โอ้โหเสียงหายกันเลยทีเดียวตื่นเต้นกับคันนี้มากนะคะด้านหน้าค่ะไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นตัว แอล อี ดี นะคะแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวโครเมียมได้แบบลงตัวมากๆไฟหน้านะคะ แอล อี ดี แล้วด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็จะมีการเล่นลวดลายของตัวโครเมียมด้านหน้าอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับตัวล้อค่ะจะเป็นล้อแม็กสี two-tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้วและตัวยางเนี่ยยังสามารถที่จะใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะและนี่ก็คือนะคะรูปโฉมภายนอกเดี๋ยวเราไปสัมผัสกับออปชันด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะเอาล่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับภายในนี่จะเป็นโทนสีดำเลยนะคะสภาพสวยเลยค่ะอย่างคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมองไปก็คือรู้สึกไม่มีรอยหรือว่าตำหนินะคะไม่มีคราบกาวคราบสกปรกเลยสภาพสวยมากนะคะเบาะสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะฝั่งทางด้านคนขับนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็มีตัวดันหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะตัวนี้จะได้เป็น push start นะคะแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นทรงสปอร์ตรูปแบบสามก้านนะคะได้เป็นตัว multifunction เลยปรับ volume ปรับโหมดได้รับสายวางสายได้แล้วก็จะมีกับตัว Cruise Control นะคะเป็นตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะซ้ายมือนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen นะคะขยับลงมาตัวแอร์อ่ะหลายคนจะงงเอาละนั่นเราดูอุณหภูมิตรงไหนดูด้านบนได้เลยนะคะเขาแสดงผลผ่านตัวหน้าจอด้านบนแบบนี้เลยซึ่งตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแบบ Dual Zone นะคะแยกอิสระซ้ายขวาปรับอุณหภูมิความแรงทิศทางได้แล้วก็ลงมาก็จะเป็นเกียร์นะคะมีเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าต่างๆมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะแล้วก็ที่วางของที่วางแก้วนะคะให้มาจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะด้านในตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบไฟ power outlet สิบสองโวลต์อีกด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ยังไม่หมดค่ะอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว Honda เลยก็คือตัว Honda Lane Watch ค่ะสามารถกดตรงไปกั้นไฟเลี้ยวนะคะจะแสดงผลฝั่งมุมซ้ายที่ว่าเรียกได้ว่าเป็นมุมอับสายตาแล้วคุณต้องการเปลี่ยนเลนหรือว่าต้องการเลี้ยวนะคะหรือว่าตีไฟเลี้ยวซ้ายก็จะโชว์แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะนี่คือโซนด้านหน้านะคะออปชันก็ถือได้ว่าจัดเต็มเลยมีกับสิ่งจำเป็นต่างๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังนะคะตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบ เจ็ด ที่นั่ง สาม แถว สาม ตอนนั่นเองนะคะแถวที่ สอง แถวที่ สาม โอ้โหอยากจะบอกว่าสภาพเบาะสวยงามมากๆค่ะไม่เชื่อลองมาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองได้เลยนะคะแล้วก็จะมีแอร์ของแถวที่สองนะคะแถวที่ สาม แบบแยกส่วนค่ะนอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วยอีก สอง จุดไว้เสียบชาร์จสมาร์ทโฟนต่างๆได้เลยนะคะและกรณีที่ว่าถ้าไม่มีคนนั่งค่ะทุกคนคะคุณสามารถพับเบาะได้แบบนี้เลยนะคะเขาก็จะเป็นพื้นที่ระนาบเดียวกันเอาไว้แบบวางของวางสัมภาระต่างๆได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะว่าตัวเบาะหนังจะเสียหายหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสังเกตดูดีๆนี่ด้านหลังตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแถวสองหรือว่าแถวสามเขามีการติดตัวพรมด้านหลังทำเป็นพรมด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วรองรับในเรื่องของการวางของวางสัมภาระต่างๆได้ แล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าคุณอยากนั่งชิวๆแบบที่เก๋นั่งเมื่อกี้ก็คือสามารถนั่งได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการพื้นที่ที่เป็นระดับเดียวกันในการวางของคุณก็ปรับตรงนี้ขึ้นได้เห็นไหมเขาก็จะเป็นพื้นที่แบบว่าเป็นระนาบเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ และด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าอีกด้วยนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้เปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้จะไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ นอกจากนี้นะคะเลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนเลย และมีบริการดีๆ หลังการขายนะคะ กับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนานสูงสุดถึง สี่ ปีค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ แต่แนะนำค่ะ เข้ามาดูตัวรถจริงได้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง สองทุ่ม สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้นะคะ อยากให้คุณได้เข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ มาสัมผัสกับตัวรถจริง แล้วบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหารถคู่ใจนะคะ เอาไว้เดินทางช่วงวันหยุดยาวเทศกาลต่างๆ หรือว่าวันปีใหม่ค่ะ ทุกคนคะอยากให้คุณลองกับเจ้าคันนี้ไปเป็นรถคู่ใจดูรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้โมนาที่เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ